แฟนคลับเอ็นดูค่ะ นักร้องสาวดังโพสต์ขออภัยเดินท่องเลข ใครทักก็เบลอ หลายคนคงเป็นเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ ก่อนที่จะกาเบอร์ในหน่วยเลือกตั้งก็ท่องและจำเลขวนไป เช่นเดียวกับนักร้องสาวคนนี้ค่ะ ซานิ นิภากร ล่าสุดที่เธอได้โพสต์ภาพอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความเผยว่าใครเป็นเหมือนนี่บ้าง เดินท่องเลขไปขออภัยที่ทักใครก็เบลอ พี่แก่ละสมองท่องอยู่นั่นจนจะผิด โอ๊ย ตูเนาะตู เมื่อเลือกตั้งกันนะ ขออนุญาตลบเลขผู้สมัครนะคะ ท่ามกลางแฟนคลับต่างเอ็นดูและบอกเสียงเดียวกันว่าเป็นเหมือนกัน เช่นท่องไปเหมือนกันเลยค่ะพี่ซานิ ท่องไปพร้อมมีสร้อยคอ เป็นเหมือนกันค่ะ พอจะกาก็ลืมเลขเฉย หนูก็ท่อง พ่อหนูก็เป็นค่ะ ท่องตั้งแต่ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ